大家好สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับเราชื่อหมิวอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาจีน เทอมนี้นะคะก็เป็นเทอมที่สองใช่ไหมคะแล้วก็เป็นครั้งแรกในเทอมที่สองที่เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเราชื่อก็จะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนเนื้อหาในบทเรียนที่เหลือก็คือเริ่มจากบทเรียนที่แปดนั่นเองนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือเรียนของเรานะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองเล่ม อีกหนึ่งเล่มก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดใช่ไหมคะแบบฝึกหัดนั้นเราชื่อให้เด็กๆนำมาส่งไว้ที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมคะเพื่อที่จะ ทำการตรวจนะคะเราชื่อก็ตรวจไปบ้างแล้วนะคะไม่บ้างแล้วตรวจทุกเล่มเลยแต่ว่า บางเล่มนักเรียนไม่ได้เขียนชื่อนะคะมายังไงก็ไม่รู้ไม่ได้เขียนชื่อแล้วก็ บางเล่มก็ทำแบบไม่เสร็จไม่สมบูรณ์นะคะอันนี้ก็เราชื่อก็บอกเอาไว้นะคะแล้วก็วันนี้เราจะเรียนในเล่มแบบเรียน แล้วมีเด็กนักเรียนบางคนนะคะเอาทั้งแบบเรียนและ แบบฝึกหัดมาส่งทั้งสองเล่มเลยเพราะฉะนั้นที่ตัวเองก็คือจะไม่มีเล่มหนังสือเรียนอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะและหนักกว่านั้นก็คือไม่ได้เขียนชื่ออีกแต่ชื่อก็ไม่รู้เลยว่าของใครนะคะอ่ะทีนี้ใครรู้ตัวว่าเป็นเอ่อของตนเองที่ลืมเขียนชื่อถ้านึกออกแล้วหรือว่าอะไรก็บอกเราชื่อได้นะคะอ่ะบทที่แปดของเราใครไม่มีหนังสือดูตามสไลด์ของเราชื่อนะคะบทที่แปดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ我穿红裙子นะคะ我穿我穿红裙子ก็คือ ฉันสวมกระโปรงสีแดงนะคะเรามาดูคำศัพท์กันก่อนหน้าที่สี่สิบหกนะคะคำศัพท์มีดังนี้เลยคำที่หนึ่งอ่านว่า เชิญชาน เชิญชานนะคะเชิญชานก็คืออะไรเสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตอ่านว่าเชิญชาน อ่ะคำที่สอง รูปอะไรเอ่ยกระโปรงใช่ไหมคะฉินจื่อ ฉินจื่อนะคะฉินฉินจื่ออ่า อันนี้เสื้อเชิ้ตนี้กระโปรงต่อมา หลิงใต้ หลิงใต้ก็คืออ่าเน็กไทใช่ไหมคะเน็กไทอ่า ต่อมากางเกงคู่จื่อ คู่จื่อ อ่าต่อมาค่ะว่าจื่อ ว่าจื่อเสียจื่อเสียจื่อก็คือรองเท้าอ่ะเอาใหม่นะเชิญชานเสื้อเชิ้ตฉินจื่อกระโปรงหลิงป้ายเน็กไทคู่จื่อกางเกงว่าจื่อถุงเท้าเสียจื่อรองเท้าอ่าต่อไปค่ะต่อมาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝึกสนทนาใช่ไหมคะอ่าฝึกสนทนา ก็จะเป็นนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายคุยกันใช่ไหมคะคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงเขาพูดว่า我是女生我是女生นะคะ我是女生แปลว่าอะไรคะ女คำเดียวแปลว่าผู้หญิง女生ก็คืออ่าฉันเป็นนักเรียนหญิงนะคะฉันเป็นนักเรียนหญิง我是女生ใครเป็นนักเรียนหญิงก็จะพูดว่า我是女生ใครเป็นนักเรียนชายก็จะพูดว่า我是男生นะคะอ่ะ我穿白上衣蓝裙子我穿白上衣蓝裙子ก็คือฉันเนี่ยชวนแปลว่าสวมหรือว่าใส่นะคะฉันสวมอ่าเสื้อสีขาวกระโปรงสีฟ้าอ่าฉินจื้อก็คือกระโปรงหลานมาจากคำว่าหลานเซอร์ที่แปลว่าสีฟ้าที่เราเรียนกันในบทที่แล้วนะคะ我穿白上衣蓝裙子ก็คือฉันสวมเสื้อสีขาวกระโปรงสีฟ้าอ่าต่อมาป่ายว่าจือเฮยเสียจืออ่าถุงเท้าสีขาวรองเท้าสีดำนะคะอ่าถุงเท้าก็คือว่าจือป่ายมาจากคำว่าป่ายเซอร์ที่แปลว่าสีขาวนะคะเฮยเสียจือก็คือเฮยแปลว่าสีดำเสียจือรองเท้าที่เราเคยบอกไปข้างต้นใช่ไหมอ่าฉันเนี่ยอ่าถุงเท้าสีขาวแล้วก็รองเท้าสีดำต่อมาเป็นผู้ชาย 我是男生นะ我是男生ฉันเป็นนักเรียนชาย我穿白上衣อ่า我穿白上衣เหมือนกับอันนี้เลยก็คือฉันเนี่ยสวมเสื้อสีขาวเฮยคู่จืออ่าเฮยคู่จือคือกางเกงสีดำนะคะอ่าสวมเสื้อสีขาวกางเกงสีดำ ป่ายว่าจือก็คือรองเอ่อถุงเท้าสีขาวเฮยเสียจืออ่า อ่าเราชื่อข้ามอันนี้ไปใช่ไหมอ่าเราชื่อข้ามไป อันนี้อยู่อันนี้นะ อ่าลืมแปลอันนี้ไปใช่ไหมคะไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ถุงเท้าสีขาวรองเท้าสีดำแล้วก็วอเหมยจี้หลิงใต้ก็คือวอเหมยก็คือฉันไม่อ่าฉันไม่จี้ก็แปลว่าอ่าผูกนะคะหรือมัด ฉันเนี่ยไม่ได้ผูกเนคไทนะคะเด็กผู้ชายคนนี้เป็นไงเขาลืมผูกเนคไทใช่ไหมคะอ่ะเอาใหม่นะ我是女生ฉันเป็นนักเรียนหญิง我穿白上衣蓝裙子ก็คือ ฉันเนี่ยสวมเสื้อสีขาวกระโปรงสีฟ้า ป่ายว่าจือเฮเฮยเสียจือก็คือถุงเท้าสีขาว รองเท้าสีดำ我是男生ฉันเป็นนักเรียนชาย我穿白上衣เฮยคู่จือก็คือฉันเนี่ยสวมเสื้อสีขาวกางเกง สีดำ ป่ายว่าจือเฮยเสียจือแล้วก็มีถุงเท้าสีขาวและรองเท้าสีดำวอเหมยจี้หลิงใต้คือฉันเนี่ยไม่ได้ผูกเนคไทนะคะอ่า ต่อมาอันนี้จะเป็นอ่า เออเกอก็คือเป็นเพลงที่เอ่อเกี่ยวกับการ แต่งกายหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่ะค่ะอ่ะประโยคแรกอ่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่สี่สิบแปดค่ะ จะเจอเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่า หยางหวาหวานะคะก็คือ อ่าเป็นเด็กน้อยที่ชื่อหยางนะคะคำนี้ก็คือแปลว่าเด็กน้อยหรือว่าแปลว่าตุ๊กตาก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเด็กน้อยที่ชื่อหยางคนนี้เนี่ยชื่อหยางนะคะอ่ะเขาบอกว่าหลานเหยียน หวงโถฟ้าก็คือ หลานแปลว่าสีฟ้าเหยียนมาจากคำว่าเหยียนจริงที่แปลว่าดวงตานะคะ หลานเหยียนก็คือดวงตาสีฟ้า หวงโถฟ้าหวงมาจากคำว่าหวงเซอร์ที่แปลว่าสีเหลืองโถฟ้าคือผมเขาบอกว่า อ่าดวงตา สีฟ้ามีผมสีเหลืองนะคะ ลี่ ลี่ฉินหงควาว่าก็คือ เอ่อเป็นกระโปรงมีกระโปรงสีเขียวนะคะแล้วก็มีถุงเท้าลายดอกไม้สีแดงอ่ะเด็กๆมองให้เป็นลายดอกไม้นะคะถุงเท้าของเด็กน้อยคนนี้ เทียนเทียนเซี่ยวฮาฮาก็คือทุกๆวันเนี่ยเขาจะยิ้มแย้มแล้วก็หัวเราะนะคะเหมือนร่าเริงนั่นเอง แล้วก็เย่าเฉียจง กัว ว่าก็คือ อ่าเวลาที่เขาเรียนภาษาจีนเนี่ยอ่า เขาก็จะมายิ้มแย้มเบิกบานหัวเราะแจ่มใส เด็กๆเป็นแบบนั้นไหมคะ อ่ะเอาใหม่นะคะหลานเหยียนหวงโถฟ้าก็คือดวงตาสีฟ้าผมสีเหลือง อ่าลี่ฉิน หงควาว่าก็คือกระโปรงสีเขียวถุงเท้าลายดอกไม้สีแดงนะคะ เทียนเทียนเซี่ยวฮาฮาคือทุกๆวันเนี่ยยิ้มแย้มหัวเราะแล้วก็เย่าเฉียจงกัวคว้าก็คือเวลาที่อ่าต้องเรียนภาษาจีนนะคะหรือ อ่า ในชั่วโมงภาษาจีนเนี่ยเด็กๆคนนี้เนี่ยเด็กคนนี้ก็จะมายิ้มแย้มอ่ายิ้มแย้มแล้วก็มีความสุขนะคะในการเรียนนั่นเอง อ่าต่อมาค่ะอันนี้เขียนคำแปลไว้หรือยังถ้ายังไม่ได้เขียนกด stop แล้วก็เขียนไว้นะคะ อ่าต่อมาเป็นคำศัพท์ในบทนี้นะคะคำศัพท์มีอยู่ด้วยกันดังนี้หนึ่ง เชิญชานอ่ะเชิญชานก็คือเสื้อเชิ้ต ฉินจือกระโปรง หลิงใต้เนคไท คู่จือกางเกง ว่าจือถุงเท้า เสียจือรองเท้าชวนสวมใส่ จี้ ผูกติดกระดุม女生นักเรียนหญิง หนานเซิงนักเรียนชายอ่ะอีกครั้งหนึ่ง เชิญชานเสื้อเชิ้ต ฉินจือกระโปรงหลิงใต้เน็กไท คู่จือกางเกงว่าจือ ถุงเท้าเสียจือ รองเท้าชวน สวมใส่ จี้ผูกหรือติดกระดุม อ่ะแล้วก็女生นักเรียนหญิง 男生นักเรียนชายอ่ะอันนี้เป็นคำศัพท์ในบทเรียนนี้นะคะ อ่ะโอเค วันนี้เราเรียนถึงแค่หน้าที่สี่สิบแปดนะคะบทที่แปดเราเรียนถึงหน้าที่สี่สิบแปด วันนี้ไม่มีงานไม่มีการบ้านใดๆทั้งสิ้นแต่นัดหมายว่าในครั้งหน้าเด็กๆเตรียมกระดาษคนละหนึ่งแผ่นนะคะเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือเป็นกระดาษรายงาน ก็ได้นะคะแต่ว่าเราชื่อแนะนำว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะถ้ามีก็เอากระดาษ เอ สี่ ถ้าไม่มีก็กระดาษรายงานหรือกระดาษอะไรก็ได้ที่สะดวกเลยนะคะที่ไม่เดือดร้อนตนเอง อ่ะเตรียมไว้หนึ่งแผ่นนะคะดินสอยางลบและสีนะคะเตรียมไว้ใครมีสีก็เตรียมไว้ด้วยใครไม่มีก็ อ่าไม่เป็นไรนะคะให้เราเตรียมไว้ก่อนนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราชื่อจะบอกว่าทำอะไรเพราะว่า เดี๋ยวเราชื่อจะมีอ่าในออนไลน์นี้สองอาทิตย์ถึงวันที่สิบสองใช่ไหมคะเราชื่อจะมีให้หนึ่งงานก็คือเอาไว้ส่งเราชื่อตอนมาโรงเรียนนั่นเองนะคะหนึ่งงานในครั้งหน้าอย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืมเตรียมนะโอเควันนี้ไม่มีการบ้านไม่ต้องถ่ายรูปภาพอะไรมาส่งนะคะ วันนี้เราชื่อก็มีเท่านี้สำหรับใครที่ยังค้างงานการสอบกลางภาคปลายภาคหรืองานต่างๆในเทอมที่แล้วยังสามารถนำส่งได้นะคะเราชื่อยังรับส่งอยู่ ส่วนใครที่ส่งครบแล้วก็ยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่ ยังค้างงานอะไรหรือว่าลืมไปแล้วก็สามารถทักมาหาเราชื่อได้นะคะโอเคสำหรับในวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์นะคะบ๊ายบายใจเจียน